สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะ วันนี้ผมมี รีวิวสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆก็ซื้อมาเพราะว่ากำลังอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ว่าไม่อยากขับรถไปอยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ซึ่ง สิ่งที่จำเป็นต้องมีแน่ๆในการไปเที่ยวต่างจังหวัดช่วงนี้ก็คือหน้าหนาวเนี่ยผมขึ้นขึ้นไปกะว่าจะไปสังขละเนี่ย ที่พักหายากแน่นอน เพราะฉะนั้นเราคงกางเต็นท์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอแน่ๆก็คือ เต็นท์ถ้ากางช้ามันน่าเบื่อครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นพวกเต็นท์ pop-up หมดแล้วนะครับ เป็นพวกเต็นท์กางเร็ว การจะมานั่งขึ้นเสาเต็นท์อะไรเนี่ยมันเสียเวลาครับ ทีนี้พวกเต็นท์ pop-up ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอมันจะเป็นแบบเป็นกลมๆ ผมก็มีนะ แต่ว่ามันเหมาะกับเอาไปขนด้วยรถยนต์นะครับ ถ้ามาแบกด้วยมอเตอร์ไซค์ลำบากมาก เพราะเต็นท์มัน เต็นท์ pop-up ผมมันใหญ่อะสี่คนห้าคนนอนมันใหญ่มาก ใส่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ก็ ไปเจอเต็นท์นี้ เต็นท์กางเร็วแบบโอ้โห เล็กไหมนอนได้สี่คนนะอันเนี้ยเอ้ยสามคนสี่เออสี่คนแหละได้นะครับ เพราะว่าสองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบนะครับ ส่วนสูงรู้สึกจะร้อยสี่สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยังไงเดี๋ยวขึ้นสเปคให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าเฮ้ยมันกางเร็วมันกางเร็วจริงไหมซึ่งบอกก่อนนะว่าผมยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการกางเต็นท์ตัวนี้เพราะฉะนั้นรีวิวตัวนี้ถ้ากางแล้วสะดุดอะไร มันคือประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วมาดูกันเลยนะครับ อ่ะมารีวิวดูกันดีกว่านะครับสำหรับเต็นท์ตัวนี้นะหน้าตาแบบนี้เลยเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เลยผมให้ดูใกล้ๆนี่ แต่กางมาเหมือนจะเป็นเต็นท์เสานะครับ แต่วิธีกางก็จะง่ายมากนี่ ประมาณนี้ เห็นไหม อ่าเห็นไหมเออนะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่า จะกางแล้วเป็นยังไงเขาก็ให้ถุงมาด้วยนะ นะครับแล้วก็ข้างในที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะว่าเขาใส่กล่องนะ นะขนาดก็ผมว่าตรงนี้ก็ไม่ถึงเมตรเลยนะ ใส่บนมอเตอร์ไซค์สบายๆเลยอันนี้ก็เป็นถุงผ้าเขานะครับ เรียบร้อยเอาออกมาแล้วเห็นไหม อันนี้ก็เป็นแค่กระดาษธรรมดาผมมาดูกันแล้วกันว่าเดี๋ยวจะเป็นวิธีการในการกางเผื่อผมกางไม่ไม่เป็นนะครับ อ่ะมาดูในกล่อง ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกัน นะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง ปึ๊บ อ่ะ นะครับปึ๊บเอามาดูกันเลย ปึ๊บนะนี่คือเต็นท์ที่เขาให้มา ไม่มีแล้วนะหมดนะครับ ทิ้งไว้ข้างทาง ก็มี สมอบกนะให้มา กี่ต้นวะสาม หกแปดอันครับแปดอันแล้วก็เสาสำหรับขึงเนาะ สำหรับขึง อันนี้ไม่แน่ใจว่าขึงอะไรน่าจะเป็นไฟชีตมองเพราะในนี้มีไฟชีตด้วยนะครับ วางไว้ก่อน และนี่ก็คือพระเอกของเรานี่ อันแค่นี้เองอ่ะนะครับ มัดมา ประมาณนี้อ่ะดึงออกเพื่อคลายมันนะครับ เราก็จะได้นี่เขามัดมาแค่ธรรมดาเลยนะอย่างนี้เลยนะ ผมเอาพวกเสาเสาอะไรเก็บก่อน จะได้ไม่งง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนกางเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูตอนกางกันดีกว่าว่า กางแล้วเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็คลี่ออก นะครับคลี่ออก เห็นตอนเขาทำมันก็เร็วอะนะแต่ตอนผมทำผมไม่รู้ก็ตั้งขึ้นมาประมาณนี้เนาะ เข้าไปดูใกล้ๆแล้วกันนะตั้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ คลี่ออกสี่มุม อ่ะ สี่มุม ได้สี่มุมเรียบร้อยแล้วปั๊บก็ อ่าผมกางตัวนี้ออก เสาเต็นท์ ทั้งสี่มุม อ่ากางเสาเต็นท์สี่มุมออกโอเค ปึ๊บ สิ่งที่ต้องทำครับไม่มีอะไรเลยนี่เห็นไหมสี่มุมแล้วนะผมแค่ยกเต็นท์ขึ้นแค่นั้น พอยกปุ๊บนี่ ยกให้เสาเต็นท์มันกางสี่มุมอ่ะ กางสี่มุมสี่ด้านแล้ว ขยับมันนิดหน่อยแล้ว พับมันลงมาครับตรงกลางเนี่ย ปุ๊บเสร็จแล้ว ง่ายไหม เสร็จแล้วครับ <laughs> เออมันก็เร็วดีนะในความรู้สึกผม ให้ดูกันชัดๆเสาเต็นท์ แล้วแค่จัดนิดหน่อย เห็นไหม เออนี่ขนาดผมกางครั้งแรกนะบอกเลยว่า เออมันก็แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ นะครับ ทีนี้ไอ ไอตัว เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไอตัวที่ เขาให้ อันนี้มาเนี่ย เนี่ย ก็ดีนะคือ เนี่ย ผมเอาสมอบก ปักเข้าไปได้เลยเนี่ย เนี่ยมันมีช่องอยู่เห็นปะ ปุ๊บเกาะล็อกเลยอ่ะไม่ต้องมีสายเสยอะไรให้ยุ่งยาก นะครับ สายนี้น่าเอาไปขึง อะไรสักอย่างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอินเสิร์ตท้ายคลิปให้ดูนะผมไม่แน่ใจว่านี้สายไปทำอะไร นะครับก็เนี่ย เสร็จแล้วง่ายมากเลยเห็นปะ ให้ดูอีกนี่ ผมให้ดู ภายในเต็นท์ละกัน ภายในเต็นท์มีอะไรบ้างนะครับมาดูกันดีกว่า นี้ภายในเต็นท์ ก็ มี ช่องอากาศระบายลมข้างในมี flysheet นะครับ มีที่ใส่โทรศัพท์เห็นไหม เก็บได้นะครับ ก็ ผมว่านอนได้สามคนนะนะ สามคนกำลังดี นะครับ อาจจะ มืดไปหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวผม ปรับ ให้มันสว่างนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหม เออนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย เป็น ผ้าตาข่ายนะเนี่ยอย่างที่เห็นงั้นถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราสามารถจะเอาตัวนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ เอาตัวเสานี้ออกได้นะ เหลือเฉพาะแค่โครงข้างบนเอ๊ะแต่ก็ไม่ได้นะเพราะถ้าเอาตัวนี้ออกเนี่ยไอ้เต็นท์นี้ก็จะยุบลงมาเลยนะครับมันก็คือมันแยกสองส่วนได้คือเป็นเสาแบบนี้ เสาแบบนี้กับ กับตัวข้างใน นะครับ ก็ ถือว่า โอเคนะ ผมได้มาเก้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ งานก็โอเคอ่ะอาจจะไม่เรียบร้อยซะทีเดียวนะเพราะว่าบางจุดผมเห็นว่า ตะเข็บมันก็เย็บมาแบบ เห็นแสงอ่ะเนี่ยอย่างตรงเนี้ย อุ้ยโอเวอร์เลยเดี๋ยวปรับกัน อ่าเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตะเข็บที่ตัวนี้ดึงอยู่เนี่ย มันตึงอยู่นะถ้ามองลอดไปก็จะเห็นว่า มีตะเข็บที่มัน โดนดึงอ่ะนะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะเพราะนี่ต่อให้มันหยดมันก็โดนผ้านี้กรองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ซิปมีทางเข้าออกสองทาง ฝั่งนู้นหนึ่งทางผมให้ดูอีกว่าไงหมามอมตลอดเลยเข้ากล้องตลอด นะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีกทางหนึ่งนี่ เอ๊ะมีช่องซิป ผมหาซิปก่อน อยู่ไหน ซิปในเหรออันนี้ ไม่สิ อ่านี่นี่ไงนี่ไงนะ ผมก็ลูดซิปออกปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจับกล้องก่อน ปึ๊บนี่เห็นไหม อ๋อเข้าออกทางเดียวอันนี้เป็นตะข่ายเฉยๆ นะครับพอเราเสร็จเรียบร้อยเราก็พับเอ๊ะหรือได้โอ้ได้อีกนี่ไง เห็นไหม ตะข่ายนี่เห็นไหม <laughs> ครบครับครบเออเจ๋งดีนะถ้าถามว่ามัน work ไหมกับเก้าร้อยยี่สิบบาทเป็นเต็นท์ pop-up ที่แบบพับเก็บเร็วเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนี่ นะไม่แน่ใจกล้องจับได้หรือเปล่านะเพราะว่า มุมกล้องมันแคบไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บดีกว่าว่าเก็บยากเก็บง่ายไงนะเดี๋ยวว่ากันอีกที ทีนี้มาดูวิธีเก็บกันครับ ก็อย่างเหมือนเดิมนะผมก็ไม่เคยเก็บมาก่อนเก็บให้ดูกันสดๆเลยว่าเก็บยังไงนะก็อันดับแรกเลยเนี่ยเสาเต็นท์ตรงนี้ ให้เรายกตัวนี้ขึ้นนะครับ ปุ๊บเนี่ยเต็นท์มันจะหุบเองเห็นไหม ปุ๊บแล้วเราก็พับมันปุ๊บสี่มุมเห็นไหม มันหดเลยแป๊บลงมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ง่ายไม่ยากนะครับแล้วก็ ที่ต้องทำก็คือสำคัญเลยนะเดี๋ยวผมให้ดู ปรับก่อน เพราะว่าบางคนเนี่ยทำเสาเต็นท์หักก็เพราะอันนี้แหละ แล้วก็ไปโทษว่าไม่มีคุณภาพ ก็คืออันนี้ ให้ยกออกก่อน หมายถึงให้เราดึงอ่ะ ให้ดึงออกจากกันนิดนึง แล้วก็พับนะครับ ปึ๊บเนี่ยเงี้ย เพราะว่าตอนแรกมันจะล็อกไง เราดึงออกมาหน่อยนึงอ่ะ ดึงปุ๊บ แล้วก็พับ นะครับ สี่ด้าน เพราะถ้าเราไม่ดึงออกมาเนี่ย เสาเนี่ยมันจะค้ำอยู่ แล้วก็บางคนก็บอกโอ้ยแม่งหักเลย เนี่ยผมดึงออกแล้วก็พับนี่ไง สี่มุม นะครับ ง่ายมาก ดึงออกจากตัว สี่มุม นี่เหมือนกัน ดึงออก จับไว้ ดึง ดึง ไม่ต้องดึงแรงนะ นะ ปั๊บ เรียบร้อย เห็นไหม แล้วก็ พับเก็บขึ้นเนี่ย เนี่ย แล้วก็ทบ ทบหนึ่งที ไม่รู้นะ อันนี้ผมก็ดู ดูเขารีวิวมาอีกทีนึงเหมือนกัน อ่ะ ใช่ไหม แล้วเราก็ทบอีกที อ่า แล้วก็พับ อืม ครับ นี่ก็เหมือนกัน ปึ๊บ แล้วพับเข้ามา ได้แล้วเห็นไหม เสร็จแล้ว ง่ายมากเลย เสร็จแล้ว ที่เหลือเราก็คือมัด มัดเก็บ เลอะเลย <laughs> ลืมเอาผ้าปู <laughs> นะครับ ก็เป็นรีวิวนะ ให้เห็นว่า ง่ายไม่ยากนะครับ ก็ยังไงฝากไว้นะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ เป็นไปได้กด subscribe นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ นั่นคันอยู่ข้างหลัง